ผมอยากฝากถึงคุณครูปรีชานะครับ ผมมีเวลาให้คุณครู3 วัน ในการ คิด และทบทวนนะครับ3 วันเท่านั้นที่ผมให้เวลาครูปรีชา3 วัน เพราะ วันนี้ยังมีเวลา ที่ครูจะกลับตัวกลับใจนะครับ อย่าถลำลึกเลยครับ ความจริงมันต้องปรากฏ นะครับ คุณครูรู้อยู่แล้วนะครับว่า ในวันที่1 พฤศจิกา คุณครูไม่มีลอตเตอรี่533726นะครับ ผมด้วยความเคารพคุณครูนะครับ อยากให้โอกาสคุณครูกลับตัวกลับใจ นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณครูจะเป็นแบบครูจอมทรัพย์ นะครับ ต้องถูกออกราชการนะครับ ต้องไม่มีที่ยืนในสังคม นะครับ เอกสารทั้งหมด ทุกอย่างของผมที่เตรียมไว้นะครับ เราไม่ได้มอบให้เฉพาะ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7อย่างเดียว ขณะนี้เนี่ยต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า อย่าเข้าใจ กองบัญชาการตำรวจนะครับที่ทำคดีนี้ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7แม้กระทั่งทีมทนายความของลุงจรูญนะครับ เนื่องจากในขณะนี้เนี่ย มีการบูรณาการร่วมกันนะครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์นะครับ ซึ่ง ได้มีการดำเนินการนะครับ ในทางลับเนี่ยร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ดังนั้นเนี่ย เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7จะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยกองบัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางนะครับ และร่วมกับ กองบังคับการปราบปรามนะครับโดยพลตำรวจตรี ไมตรีฉิมเฉิดนะครับ บูรณาการร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับ กำลังคลี่คลายลอตเตอรี่30 ล้านนี้นะครับและผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเกิน15 วัน น่าจะได้ข้อยุติ นะครับ ดังนั้นจึงบอกคุณครูปรีชาเลยครับว่า ให้เวลาอีก3 วัน นะครับ ให้เวลาครูปรีชาอีก3 วัน นะครับ ผมยืนยันนะครับว่าผมจะไม่ไปก้าวล่วงกับทีมทนายความของคุณลุงจรูญ เพราะนั้นเป็นหน้าที่ของทีมทนายของคุณลุงจรูญ แต่ผมจะทำความจริงให้ปรากฏว่าครูปรีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่30 ล้านนะครับ ส่วนรายละเอียดข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะครับ เราขอไม่เปิดเผยนะครับเพื่อ ไม่ให้มีการดำเนินการ นะครับเอาเอกสารที่เราจะมาเปิดเผยไม่ได้นะครับไปใช้ในทางคดีแต่รับรองได้ว่า หลักฐานที่ผมมี ของทีมงานชมรมนิติกรรมนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานของคุณครูจอมทำคดีครูจอมทรัพย์มานะครับ มีไทม์ไลน์นะครับ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ตั้งแต่31ตุลาที่ผ่านมานะครับของปีที่แล้ว นะครับตั้งแต่มีขั้นตอนของการซื้อลอตเตอรี่นะครับการขายลอตเตอรี่ที่มาของลอตเตอรี่ นะครับจนถึงการส่งมอบลอตเตอรี่จนถึง คลิปสนทนาระหว่างคุณครูกับแม่ค้า นะครับไทม์ไลน์ที่แม่ค้ามาหาครูที่บ้าน หรือแม้กระทั่งประจักษ์พยานที่มากล่าวอ้างที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ทุกอย่างนะครับ เรามีหลักฐานไทม์ไลน์ นะครับเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ นะครับให้ทราบเลย นะครับแล้วเราเชื่อว่า ผมเองเนี่ยนะครับ ยินดีเป็นประจักษ์พยานในคดีนี้นะครับ ให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ดีหรือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ก็ดี ผมยินดีเป็นพยานให้นะครับในการส่งมอบพยานหลักฐานต่างๆให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7โดยเป็นเอกสารที่อยู่ในสำนวน นะครับ ต้องบอกเลยแต่ยืนยันว่าวันนี้ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยความจำเป็นจริงๆเพราะผมเชื่อว่ามีทั้งสองฝ่ายนะครับ มาดูอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐ มาดูอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า หลักฐานค่อนข้างชัดนะครับผมถึงให้โอกาสครูนะครับอย่าถลำลึกเลยครับครู เพราะว่าให้เห็นแก่ครอบครัวนะครับ คุณครูจอมทรัพย์เป็นบทเรียน มาแล้วนะครับ ยังไงความจริงก็คือความจริง มันหนีไปไม่พ้นแล้วครับนะ ก็ฝากถึง ข้าราชการตำรวจนะครับ ท่านมีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับ ขอให้คดีนี้ ทำคดีด้วยความ ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมานะครับ รับรองว่าคดีนี้มีผู้ใหญ่ ในรัฐบาลก็ดีนะครับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดี จับตามองอยู่แล้วคดีนี้เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนสนใจทั้งประเทศนะครับ และฝากถึงทนายความนะครับที่ไลฟ์สดนะครับ ออกมาเปิดตำรากฎหมายนะครับ ท่านไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ท่านคอยดูแล้วกันว่า สิ่งที่ผมจะทำนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อความถูกต้อง นะครับไม่ให้ตัวอย่างครั้งนี้เป็นการลอกเลียนแบบนะครับซึ่งเราเชื่อว่าถ้าหากทำสำเร็จจะมีการลอกเลียนแบบคดีลอตเตอรี่แบบนี้โผล่ขึ้นมาอีก จำนวนมากทั่วประเทศนะครับดังนั้น ถ้าท่านเป็นทนายความนะครับ ขอให้ท่าน ยังไม่รู้อะไรจริงก็อย่าพูดเลยนะครับมันจะทำให้ความเสียหายต่อทีมทนายความของลุงจรูญเองก็ดี การทำงานของชมรมก็ดีนะครับ ซึ่งท่านดูถูกมาตลอดแล้วท่านก็กล่าวหามาตลอดว่าอยากดังนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเราทำคดีมามากมายนะครับแต่ครั้งนี้ ประจักษ์พยานของเรา ที่เราได้มารวบรวมเป็นหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับเราขอยืนยันว่า ครูไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่30 ล้าน แล้วพรุ่งนี้นะครับ จะมีการ นะครับ ไปที่สตช.นะครับเพื่อดำเนินการนะครับ ย้ายผู้กำกับการ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและเดี๋ยว วันอังคาร บ่าย 2:30 น.นะครับ จะมีการมอบพยานหลักฐานทั้งหมดให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ดังนั้น พี่น้องประชาชนนะครับ ขอให้ติดตาม นะครับความคืบหน้า แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผมจะมาเปิดเผยใน Facebook ให้ดู นะครับ และพี่น้องประชาชนจะเข้าใจไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับ แล้วถึงวันนั้น ก็ถือว่า เราได้ทำหน้าที่นะครับของเรา นะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ก็ ฝากถึง ทนายษิทรานะครับ ของลุงจรูญด้วยนะครับว่า ไม่ต้องกังวลนะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับ ผมยืนยันด้วยเกียรติของผมเองว่า เขากำลังทำงานกันอยู่ ขอเวลาให้เขาทำงานนะอีกสักระยะหนึ่งและขณะนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับลุงจรูญ นะครับต้องยืนยันว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับลุงจรูญดังนั้นทนายษิทราไปเที่ยวญี่ปุ่นให้สบายใจนะครับแล้วก็เที่ยวให้มีความสุข ทางเรื่องคดี นะครับคงไม่น่าจะมีอะไรที่น่าหนักใจ ขอเวลาให้ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และชมรมในการร่วมกันบูรณาการทำงานก่อน แล้วถึงเวลานะครับจะมาเปิดเผยให้ทราบ นะครับขอบคุณครับ